การประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีวาระที่น่าสนใจคือวาระของกระทรวงคมนาคมที่จะเสนอความคืบหน้าเรื่องข้อสรุปโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงหัวลำโพงบางแคและช่วงบางซื่อท่าพระระยะทาง 27 กิโลเมตรซึ่งคาดว่าจะมีการปรับรูปแบบการลงทุนจาก PPP Gross Cost ที่รัฐบาลจะเป็นผู้ลงทุนเองทั้งหมดทั้งการจัดหาระบบรถไฟฟ้า การให้บริการเดินรถ รวมทั้งเป็นผู้ดำเนินการจัดเก็บค่าโดยสารเอง แต่จะจ้างเอกชนให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการเดินรถและซ่อมบำรุงเท่านั้น โดยเอกชนจะได้รับค่าจ้างเดินรถตามรัฐตามมาตรฐาน การดำเนินงานและอัตราจ้างที่ตกลงกันมาเป็นแบบ PPP Net Cost คือการให้สัมปทานเอกชนเดินรถ ซึ่งเอกชนต้องเป็นผู้ลงทุนในระบบรถและอาณัติสัญญาณ ขณะที่ฝ่ายรัฐลงทุนเฉพาะโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเป็นรูปแบบที่ภาครัฐจะมีต้นทุนการลงทุนโดยรวมลดลง ซึ่งการลงทุนในรูปแบบนี้ เอกชนจะเป็นผู้จัดเก็บค่าโดยสาร มีการกำหนดผลตอบแทนขั้นต่ำที่เอกชนจะได้รับ ซึ่งผลตอบแทนนี้จะครอบคลุมต้นทุนการดำเนินงานของเอกชนหากเอกชนมีผลขาดทุน รัฐอาจจะต้องจ่ายเงินชดเชย และหากเอกชนมีกำไร อาจจะต้องจ่ายคืนรัฐบาล ตามที่ได้ตกลงไว้ พร้อมให้มีการเดินรถแบบต่อเนื่อง เพื่อประหยัดค่าลงทุนของภาครัฐ อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามคือการเดินหน้าผลักดันกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช.ของกระทรวงการคลัง โดยการแก้ไขพรบประกันสังคม เพื่อโอนสมาชิกกองทุนประกันสังคมมาตรา 40 วงเล็บ 3สำหรับการสมัครการรับบำนาญชราภาพ ในส่วนผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปประมาณ 1 ล้านคน เข้ามาอยู่ในระบบกอช.เพื่อดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของคนชรา ให้มีเงินออมในช่วงเกษียณอายุการทำงาน ซึ่งเชื่อว่ามาตรการนี้จะช่วยสร้างแรงดึงดูดใจให้คนชราอายุเกิน 60 ปี ย้ายเข้ามาอยู่ในกองทุนกอช.คือการรับประกันผลตอบแทนจากการลงทุนเฉลี่ยธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ 5 แห่งขณะที่การบริหารเงินกองทุนของกองทุนบำนาญชราภาพมาตรา 40 วงเล็บ 3 ของกองทุนประกันสังคมขึ้นอยู่กับการบริหาร ส่วนสมาชิกกองทุนกอช.หากเป็นผู้มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป รัฐบาลจ่ายเงินสมทบเท่ากับเงินสมทบของสมาชิกเหมือนกัน แต่ได้รับผลประโยชน์มากกว่าในวันนี้โดยมีวาระสำคัญคือกระทรวงการคลังจะรายงานการเบิกจ่ายงบประมาณแต่ละภาคส่วนที่เป็นไปอย่างล่าช้า พร้อมเสนอกลไกเร่งรัดการเบิกจ่ายโดยไม่ต้องแก้กฎหมาย แต่จะต้องแก้แนวทางปฏิบัติและสร้างความเข้าใจหลังจากการเบิกจ่ายเงินงบประมาณการลงทุนของภาครัฐที่ล่าช้านอกจากนี้คาดว่าจะมีการหารือถึงการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรและประชาชนในหลายพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้ง